จากการที่ผมได้พบเจอกับนักลงทุนมือใหม่เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ผมพบปัญหาที่เหมือนเหมือนกัน เขาพบว่าปัจจัยในการลงทุนเนี่ยมันมีเป็นจำนวนมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเชิงเศรษฐกิจมหภาค ตัวอุตสาหกรรม ตัวงบการเงิน การวัดมูลค่าหุ้น หลายๆสิ่งเนี้ยนักลงทุนไม่รู้ว่าจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าตรงไหนสำคัญ ตรงไหนที่จะสร้างความได้เปรียบให้กับนักลงทุนมือใหม่ ในการลงทุนด้วยปัจจัยพื้นฐาน ด้วยเหตุนี้ผมอยากจะสร้างคอร์สการลงทุนขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อที่จะเล่าทุกเรื่องที่จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับการลงทุนด้วยปัจจัยพื้นฐานครับ ผมนิ้วโป้งอาทิตย์กิรติพิษเจ้าของแฟนเพจนิ้วโป้ง Fundamental VI ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนนะครับ เป็นวิทยากรให้กับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และสถาบันการเงินชั้นนำต่างๆ รวมทั้งเป็นคอลัมนิสต์ให้กับเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และสำนักข่าวหลาย ๆ แห่งครับ คอร์สนี้ผมออกแบบมาให้มีเนื้อหาครอบคลุมทุกเรื่องที่จำเป็นต้องรู้ในการลงทุนด้วยปัจจัยพื้นฐานครับ โดยเนื้อหาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สิบ episode ครอบคลุมเนื้อหาสำคัญสำคัญที่เราจำเป็นต้องรู้เพื่อใช้ในการตัดสินใจในการลงทุน เช่น การทำความเข้าใจกับภาพเศรษฐกิจมหภาคนะครับ ภาพใหญ่ของการลงทุน ทำความเข้าใจกับอุตสาหกรรม ทำความเข้าใจกับตัวหุ้น วิเคราะห์กิจการเชิงคุณภาพ การอ่านงบการเงิน การวัดมูลค่าหุ้น การจัดพอร์ต การสร้างพอร์ต การปรับพอร์ต รวมทั้งจิตวิทยาการลงทุนครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ คุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ SkillLane ที่นี่ที่เดียว